อันดับแรกให้นึกถึงภาพพระพุทธรูปคือภาพพระพุทธรูปหรือภาพพระพุทธเจ้าเนี่ย จะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินให้ทำเรื่อยๆไป ขอประทานอภัยครับ ผมจะเล่าถึงวิธีการที่ผมทำมาในการก่อน ในการก่อนผมใช้วิธีการอย่างนี้ ผมจะเดินไปไหนผมจะนั่งที่ไหนผมจะนอนที่ไหนก็ตาม ถ้าว่างจากอารมณ์อื่นนิดผมจะจับภาพพระพุทธเจ้าพระพุทธรูป อย่างใดอย่างหนึ่ง <coughs> ให้เห็นอยู่ในอกตลอดเวลา ผมเดินไปบิณฑบาตเดินไปธุระไม่รู้ละผมใช้เขาตลอดวัน แล้วก็เป็นเรื่องตลอดวันจริงๆ <coughs> ก่อนจะดูหนังสือผมต้องเห็นว่าภาพพระพุทธเจ้าก่อนทำให้จิตสบาย จะเดินไปไหนจะพูดใครจะเข้าโรงเรียนจะสอนนักเรียน ผมเห็นภาพพระพุทธเจ้าตลอดบางครั้ง เห็นทั้งในอกไม่เห็นทั้งองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคลุมตัวผมตั้งแต่ศีรษะลงมา คือนั่งครอบเลย ไอ้ภาพอย่างนี้ถ้าคนอันธพาลที่บอกจะเอามาจากไหนเป็นภาพอุปาทานก็ช่างเถอะ <coughs> เราทำจิตสะอาดนึกว่าเป็นอย่างนั้นเห็นภาพอย่างนั้นจริงๆก็แล้วกัน แล้วผลใหญ่จะเกิดแก่บรรดาท่านพุทธบริษัท นั่นคือต้องการรู้อะไรรู้ได้ทันที สมมติว่าถ้าเราอยากจะรู้จักสถานที่นี้ ว่าสถานที่นี้รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงบ้านเมืองสวยสดงดงามขนาดไหนมีใครเป็นคนสำคัญ สมัยนั้นมีความสุขมีความทุกข์เป็นประการใด เป็นประการใดเราก็ต้องการทราบ ภาพนั้นก็จะปรากฏกับเรา เมื่อภาพนั้นปรากฏกับเราเราก็เชื่อมั่นทันทีว่าภาพปรากฏครั้งแรกให้เชื่อทันทีว่านั่นของจริง แต่นี้เมื่อภาพปรากฏอย่างนั้นแล้วอย่าเพิ่งไว้ใจตัวเอง ว่าภาพที่เห็นนั้นจะจริงหรือไม่จริง จะเป็นภาพลวงตาหรือเปล่า ในเวลาเดียวกันเราก็ใช้อารมณ์แบบนี้ถามว่าตัวของอะไรบ้างที่มีความสำคัญสักอย่างหนึ่ง <coughs> แม้จะไปโถแตกๆชามแตกๆจะซุกอยู่ไหนฝังอยู่ไหนซึ่งไม่ลึกนัก พอจะคุยเขียดได้ในสถานที่นี้มีไหม ถ้าภาพนั้นคือปรากฏขึ้นกับใจของเรา แล้วก็บอกสถานที่ว่าที่ตรงนี้มีอย่างนั้นเดินไปจุดนั้นทันที ขุดคุยดูของที่เราเห็นภาพมันมีจริงไหม ถ้ามีจริงนั่นแสดงว่าภาพอตีตังสยานของเราถูกต้องหมด